ชีสอันนาอันดา
นี่ค่ะอันดานา
อันนาไปอยู่ข้าง ไปมา ไม่ นะจะเอียงแล้วนะ เอียงนะนี่โอ้ มาเดินเล่นกันเถอะ อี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 
อันดานาลูกเต่ายักษ์ค่ะ ใช่ไหมคะ
บอกไม้หรือเปล่า
บล็อกไม้ยักษ์เหรอคะ
ต่อบอกไม้
นี่ มาม่าว่ามันเหมือนลูกเต๋ามากกว่า
ขวานะ ลูกเต่าอะไรจะมีลายล่ะ
ลูกเต๋าลายไทยไงคะลูก อีคิวเคาะประตูระวังมีคนออกมานะ
เราต้องคอยนี่คือประตูนี่น่ะ
ไหนประตู ใช่ไหมคะ
เคาะเคาะเคาะมีใครอยู่ข้างในไหม มันคือวัดพระต้องอยู่ข้างในสิ
อันนี้วัดเหรอคะลูก
มันต้องมีพระอยู่ข้างในสิ
มีมีคนอยู่ไหมครับพี่คิว
ข้างหลังมีเขียนบอก
มีคนอยู่ไหมครับ
เอ้ยจ้าข้างหลังมีเขียนบอกอะไรด้วย
ไหนคะ ไหนคะ
นั่นไงข้างบน
อ๋อ เดี๋ยวก็จะบอกว่า ร้านค้าอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ
ตรงนู้น เขาชี้ไปทางนู้น เราสงสัยเราต้องไปทางนู้นแล้วแหละ
เด็กๆไปไหนกันคะ
อะไรนะ
ไปเล่นสไลเดอร์เหรอคะ น่ารักนะคะลูก น่ารักไหมอีคิว น่ารัก น่ารักแต่วิ่งไปตั้งหลักก่อนนะคะทุกคน อุ๊ย ตัวอูใช่ไหม เขากำลังจะเหยียบอะไร เขากำลังจะเหยียบอะไรเด็กๆ ยกออก ยกหนีได้ไหม ยกหนีได้ไหมอันดานา ว้า อันนานั่งบนเอื้อทุกคน
หอมดี
เป็นไงหอมไหม
นี่แหละ เฉา
มันยังไง
มันเหม็น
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 เหม็น
หนัก
มันหนัก อ๋อ มันหนัก อีคิวจะยกอึออกให้นะคะ
แถมมันยังเหม็นด้วย
เหม็นไหมคะ
เหม็น
อีคิวยกอื้อออกได้ไหม ยกอื้อออกได้ไหมครับ
เขาน่าจะฟังเพลงเพลิน
เขาต้องเป็นผู้ชายแน่เลยทุกคน เด็กๆอย่าไปเหยียบอื้อลูกมันเหม็นค่ะ
เท้าเหม็น
เท้าเหม็น เข้าทางนี้เหรอคะลูก ค่ะ ดามันนานดาไปเลยค่ะ
สไลเดอร์นะ อันนาตรงนี้คิวจะไป
จะไปทางไหนคะ อ๋อนี่ทางเดินวิบากนะคะทุกคน
ไม่ได้เราต้องรอ
อีคิวอีคิว
ก่อนนะ
อีคิวไม่ได้นะครับ
ไอคิวถามไม่ไม่ได้เลย ไอคิวจะขาติดครับ
อันนาจะไปทางนี้ เที่ยวอันนาก่อนได้ไหมอันนาจะไปไม่ได้
อันนั้นไปไม่ได้
อันนั้นก็รอให้เขามาก่อนลูกร้อยเพื่อนมาก่อนลูก
รอเพื่อนก่อน
รออันดาด้วยค่ะ
เรารอเข้าไปก่อน
ใช่ต้องรอให้เพื่อนมาก่อนนะคะ
ฝาแฝดหรือเปล่า
เป็นฝาแฝดปะลูก
ทางนี้
นี่นะคะ ไป ไปเลยค่ะใครนำคะเนี่ย อันนาดำนำนะคะ ตามด้วยอันดานะคะ
ไอคิว
อีคิวไปได้ไหมครับ
ไอคิวไม่น่าได้ครับ ขาไม่ได้รูรูใหญ่กว่าขา รูใหญ่กว่าขาครับคิว อ๋อไอคิวก็ ไอคิวไปได้
เนี่ย อันดาอันนาบ๊ายบายหน่อยค่ะ นี่นะคะอันดาเดินมาแล้วนะคะ นี่นะคะอันดา ดาลงมาถึงแล้วนะคะ อันนาบ๊ายบายมาม่าหน่อยค่ะ อีคิวบ๊ายบายด้วยครับ อีคิวก็เล่นด้วยนะคะนี่
ผู้ประสบภัย
นี่นะคะนาถึงแล้วค่ะ
เพื่อนกัน สไลเดอร์สนุกจังเลย
เดี๋ยวหนุ่มนะครับ
อีคิวสนุกไหมครับ
เห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยว
สนุกนะคะอีคิวสนุกตลอดนะคะ
อ่าเดี๋ยวมา เดี๋ยวขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
นี่คือทางนี้
ขึ้นทางนี้เนี่ยขึ้นทางนี้ลูก ขึ้นทางนี้เนี่ยดูครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก็ขึ้นเลย
เราจะสไลด์ทางนี้เลย
อันนี้เป็นสไลเดอร์ภูเขา น้อยๆนะคะนี่ ภูเขาตะมุตะมิของเด็กๆนะคะ อุ้ยอันดา อันดาขึ้นไม่ได้ยังไงอะ
อยู่อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่เข้าทางแค่นี้ละ
อุ้ยนี่อุโมงค์อะไรอะเด็กๆ อันนาจะสไลด์ให้ดูนะคะมันจะสไลด์ได้เหรอลูก <laughs> พอก้นลงนะคะ
ว้าวอยู่ดีๆก็ขี่มาทาง
ใช่ใช่มันต้องมาทางนี้ค่ะลูก อันนี้อะไรเด็กๆหลุมอุกกาบาตหรือเปล่าคะเนี่ย อีคิว อีคิว อีคิวหัวทิ่มไปแล้วนะคะทุกคน
ให้หมก
นี่
ว้าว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 
นี่ค่ะอันดานา แล้วลงยังไงอ่ะอันดานาตอนลงลงไงคะ อ๋อสไลด์ลงมาเหรอคะ อันนี้ไม่คืออะไรคะตุ้มๆกลมๆเนี่ยอันดานา เห็ดเหรอคะ ทุกคนอันดานาบอกว่ามันคือเห็ดนะคะ เห็ดยักษ์มันคือเห็ดยักษ์หรือเปล่าเด็ก
อันนั้นเห็ดยักษ์
ๆไหนคะ
นั่น
อุ้ย เห็ดยักษ์นะคะใหญ่กว่า อี คิว อีกค่ะ
น่าจะเหยียบ
อันนาเหยียบเห็ดยักษ์แล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ อีคิวก็ล้มลุกคลุกคลานนะคะ
สี่
อีคิวเหยียบเห็ด เห็ดยักษ์นะคะ เห็ดยักษ์
Oh no! เราต้องปีนขึ้นไปให้ถึงยอด
ไหนคะปีนไปถึงไหนคะอันนา
ยอดบนไปละ
เอาเอามาเอาใจช่วยอันนานะคะอันนาจะขึ้นได้ไม่ได้ค่ะทุกคนดู อ๋อ นี่คือการปีนหน้าผานะคะนี่ อ๋อ เด็กๆก็คือปีนขึ้นไปแล้วก็สไลด์ลงมานะคะ <laughs> อันนี้ อันนี้สไลด์ดีกว่าสไลเดอร์อันใหญ่ที่เราเล่นเมื่อกี้อีกนะคะ
ออกไปไหนเนี่ย
นี่นะคะ อันดากำลังสไลเดอร์อันใหญ่มากเลยนะคะ มันไม่ลื่นเหรออันดา
ต้องใช้กระโปรง
เราต้องใช้กระโปรงติดกางเกงใช่ไหมคะ นี่ค่ะ อันนากับอีคิวกำลังจะลงมานะคะ มันจะไหลได้ไหมลูก อีคิวบ๊ายบายนะครับ มาแล้ว อีคิวบอกว่าต้องสไลด์เองนะคะ สไลเดอร์แบบไม่สไลด์ อีคิวลงท่านี้เหรอคะลูก อีคิวลงท่านี้เหรอครับ อันนาบอกอันนายืนสไลด์นะคะ อีคิวแล้วอีคิวแล้ว
อย่าเพิ่งไปแก้อย่าเพิ่ง
อันดามาแล้วค่ะทุกคน อีคิวมาแล้วอีคิวมาแล้วครับ มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยลื่นใช่ไหมคะลูก อันนี้นะคะ อันดามารับอีคิวนะคะ โอ้เจมารับนะคะ อันดานาไปไหนกันคะ อุ้ยไปดูน้ำพุ
น้ำ
มีน้ำด้วยนะคะ มีน้ำแล้วก็มีพลุนะคะ อุ้ยทำไมมันมีหลายสีจังเลยอะเด็กๆ อีคิว อีคิวจะเข้าไปแล้วนะคะทุกคน อีคิวจะพังประตูเข้าไปหาน้ำพุแล้วนะคะทุกคน
กล้ามาก
ตามมาสวยไหมคะ นานาน้ำพุสวยไหมคะ
มีเลย
อุ้ย น้ำมีหมีเนยด้วยค่ะ น่ารักอ่ะ อันดานากล้าไปยืนตรงกลางไหมคะ กล้าไหม ถึงไปแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวก็เปียกหมดแล้วค่ะเกิดไป
อีกทีกลัวเปียกไหมครับ อีคิวจะพังที่กั้นเข้าไปแล้วนะคะทุกคน อีคิวผู้ไม่กลัวอะไรนะคะ อีคิวบอกนอกจากไม่กลัวแล้วจะเข้าไปหาน้ำพุด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน อันดาไม่เข้าไปค่ะ เดี๋ยวเปียกนะคะ ไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนนะลูก นี่นะคะมันน้ำพุก็จะสลับกันขึ้นลงด้วยนะคะเด็กๆ อันไหนอันเล็กคะอันนา อ๋อมีอันเล็กด้วยค่ะ หมุนไหวไหมลูก
น้องทำเองได้ แม่ปล่อยเลย
อ๋อได้ได้
ไอ้กิ้วหมุนให้
ไอ้อานามากัน อันนาอันนานามาขึ้นมาหมุนป้าหมุนให้มาลูกมา
หมุนไม่ได้อะ
หมุนไม่ได้เดี๋ยวให้ป๊าป๊าหมุนให้ค่ะ
ป้าหมุนให้มา เดี๋ยวลองดู อานาลองดูมาเจมาสองคนไงสองคนไงได้ไหม เอาสองคนเลยสามคนเลยคิวมา
คิวนั่งป่ะ
มันจะไปไหวเหรอป๊าป๊า มันน่าจะหมุนไม่ไหวนะคะ
โอ้
อันดาแบนแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ อันดาอยู่ไหนคะ
ไม่อยากให้มันเอียงมาทางอันนะ แบนไม่เออใจเย็นค่ะ
ถูกไหมครับ
เดี๋ยวตัวแบนหมด ว้าวว้าวว้าว
อีก
ป้าป้า
นี่นะคะ
ป้าป้าค่ะ
แยกกันน่าจะดีสักกว่านะคะ
ป้าคนนี้
อีคิวลงแล้ว
อีคิวบอกไม่ไหวอีคิวขอลงแล้ว อีคิวขอลงแล้วนะครับ อีคิวไปหมุนให้อาเจ้เลยอีคิวหมุนให้อาเจ้แล้ว อีคิวหมุนให้อาเจ้ มาดูอันดาบ้างนะคะ ไม่รู้ใครสนุกกว่ากันนะคะ
มาแล้วเลย
เอ้ย
เดี๋ยวมือหนู
โอ้ย อันดาเป็นไงบ้างคะ นี่นะคะ อีคิวหมุนให้อาเจ้อยู่นะคะ
มาอันนาฉันหมุนแล้วนะ ได้ไหม มาเลยเดี๋ยวจะแบนนะหมุนได้ หมุนแบบนี้ โอเคไหมที่มันหัวอะไรนั่นเอง
หมุนหัวหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
ยัง แล้วนะ วัน ว้าว ว้าวว้าว ว้าว
อันดาเริ่มล่องลอยแล้วนะคะทุกคนตอนนี้
ไม่ตกใช่ไหม นะเอียงนะ เอียงนะนี่โอ้ โอ้
เนี่ย